ท่านผู้ชมคนไหนหาเกมที่เป็นแบบผ่อนคลายเล่นชิลๆอยู่นะครับ ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับเกมแนวบริหารจัดการนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเกมบริหารจัดการนั้นเป็นเกมที่เอาไว้เล่นชิวๆเล่นเพลินๆได้นะครับเนาะใครที่ชื่นชอบแนวบริหารจัดการแล้วก็มองหาแนวบริหารจัดการมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Back to 17 when I was young and so naive, falling into love like such a fool.
เกมแนวสร้างเมืองหรือว่าสร้างหมู่บ้านกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Frozen Farm: Island Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่อยู่ในทวีปเมืองหนาวนะครับที่เราเนี่ยจะต้องสร้างกัน ตัวเกมเนี่ยไม่มีมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะไม่ค่อยได้ให้เราได้อิสระเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็ต้องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้ผ่านด่านแล้วก็ up level ไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมก็จะมีการสร้างที่สร้างได้หลากหลายนะครับอย่างเช่นการสร้างเต็นท์นะครับสร้างเมืองหรือว่าจะเป็นการสร้างโรงผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีให้เราได้เลือกสร้างกันนะครับเนาะเกมที่ชิลมากๆมีการปลูกผักตามฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้างไอเทมต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม Idle Tycoon กันอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นแนวน้องเหมียวกันอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Office Cat นั่นเองหรือว่าบริษัทของน้องเหมียวนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการบริษัทของเรา หรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในการบริหารจัดการเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายเลยแค่เราเนี่ยจะต้องจ้างพนักงานน้องเหมียวของเราเนี่ยมาช่วยงานของเรานะครับมาทำงานในบริษัทของเราให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการลงทุนในบริษัทต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันยิ่งเราเล่นบ่อยเล่นเยอะเท่าไหร่นะมันก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวสร้างเมืองหรือว่าแนวสร้างบ้านกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้มีชื่อว่า Fairy Village นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสร้างบ้านของเหล่านางฟ้านั่นเองนะครับที่เรารู้จักตามชื่อเลย ตัวเกมเนี่ยมันจะมีบ้านต่างๆให้เราได้ตกแต่งกันค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราเนี่ยจะเลือกทำอะไรจะเลือกสร้างอะไรก่อนให้มันมีความสวยงามเพิ่มมาขึ้น แล้วก็ในการสร้างยิ่งเราเนี่ยสร้างไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีการปลดล็อกไอเทมหรือว่าสิ่งของต่างๆมาให้เราอัปเกรดบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวเกมมันก็จะมีการนำเหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาอยู่ในบ้านของเราได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความน่า รักอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีระบบการตกแต่งตัวละครด้วยนั่นเองนะ ตัวเกมที่มีชื่อว่า K-Pop Academy นะครับสำหรับตัวของเกม K-Pop Academy เนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้จัดการที่จะต้อง ดูแลศิลปิน K-POP ของเรา หรือว่าเป็นการสร้างศิลปิน K-POP ของเราให้ดังนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราได้เล่นกันนอกเหนือจากการดูแลศิลปิน ก็เช่นการดูแลในส่วนของเสื้อผ้าทรงผม หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับศิลปิน K-POP นั่นเอง แล้วก็จะมีการสร้างบ้านหรือว่าดูการฝึกฝนของศิลปิน แล้วก็นำศิลปินเนี่ยไปร้องเพลงในพื้นที่ต่างๆ หรือว่าในคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ จะมีภาพกราฟิกที่จะมีความน่ารักมากๆนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมที่มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า My Bakery Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ เป็นผู้จัดการร้านเบเกอรี่ของเรานะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกเบเกอรี่ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถเลือกพัฒนาเมนูนะครับเพื่อต่อยอดในการขายหรือว่าพัฒนาร้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่มีความน่ารักมากๆ ยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยสามารถผสมสูตรเบเกอรี่หรือว่าอัปเกรดร้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยก็จะใหญ่โตตามเวลาที่เราเล่นด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Sneaky Cat นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัย แล้วก็ผสมเกมสร้างบ้านแล้วก็ผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในแต่ละ quest เนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไป เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย quest ภายในตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บสะสมทรัพยากร เพื่อเอาไปอัปเกรดหรือว่าไปเปิดพื้นที่ใหม่ๆให้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักมากๆ ตัวเกมก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Pizza Cat 30 นาทีนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นน้องเหมียวนะครับเพื่อจะมาบริหารจัดการร้านพิซซ่าสุดน่ารักสไตล์น้องเหมียวนั่นเองซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยนะครับเราเนี่ยจะต้องค่อยๆสร้างร้านของเราเนี่ยยิ่งเล่นนานเท่าไหร่นะครับตัวร้านของเราเนี่ยใหญ่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมจะเป็นแนว art art หน่อยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า My Mini Cat INC นะครับสำหรับตัวของ My Mini Cat INC เนี่ยจะเป็นเกมบริหารจัดการ แล้วก็เป็นเกมบริหารจัดการห้องแถวให้แก่ตัวของน้องเหมียวมาใช้บริการกัน ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะเป็นห้องที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมหรือว่าตกแต่งห้องนี้ตามที่ เราต้องการเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวทำฟาร์มกันบ้าง Idle RPG เข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Farmer Clash นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Farmer Clash เนี่ยจะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มของน้องเหมียวนั่นแหละนะครับซึ่งตัวเกมนะครับปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปทำกันค่อนข้างเยอะตั้งแต่การปลูกผักทำฟาร์มตัดไม้นะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็มีเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงการเปิด map ต่างๆ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็เรานี่ยังสามารถสร้างบ้านหรือว่าสร้างโรงเก็บของได้เหมือนกัน ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมาตัวเกมที่มีชื่อว่า Penguin Sushi Bar นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวบริหารจัดการธุรกิจชูชิของนกเพนกวินนั่นแหละนะครับซึ่งตัวเกมก็มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสร้างร้านชูชิมาให้นกเพนกวินกินนั่นเองนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับอาหารของเราก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดร้านได้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมที่มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ภาพกราฟิกจะเป็นแนว artwork หน่อยๆนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวบริหารจัดการที่เอาไว้เล่นชิวๆเล่นเพลินๆมีติดเครื่องไว้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
She was mean, it broke my trust, and honestly, I never wanna feel that hurt again. I'm so done breaking down my walls for someone to break me till I fall apart. Loneliness is not that hard. And I'm over waiting for a sense of closure.